สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำทุเรียนลูกใหญ่กันนะคะ นะคะ จะเป็นแบบนี้นะ เดี๋ยวไปดูอุปกรณ์ที่ต้องใช้กันนะคะ ก็จะมีริบบิ้นนะคะ ริบบิ้นเราจะได้ใช้เป็นของ ที ดับเบิลยู นะคะ สีเขียวและสีเหลือง ลวดนะคะ ลวด เทปใส หลอด ปืนกาว กรรไกรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำกันเลยนะคะ อันแรกนะคะ เราจะตัดลวดนะคะ ลวดจะตัดอยู่ที่ หกสิบห้า เซนนะคะ ทั้งหมด แปด เส้นนะคะ จะแบ่งทำฐานแปดนะคะ ทำฐานแปด ลวดตัวนี้จะปลาย ปลายลวดจะให้เริ่มกับประมาณหนึ่งเซนนะคะ ทุกเส้นเลย นี่นะคะ เอาลวดด้านยาวนะคะ ขึ้นบนนะคะ ทำฐานแปดนะคะ ได้สองชิ้นแล้วนะคะ ได้สองชิ้นเราจะเอามาประกบกันนะคะ แล้วก็ให้สับวางกันแบบนี้นะคะ เราเดี๋ยวเอากาวติดนะคะ กาวติดตัวนี้นะคะ รอให้แห้งสักครู่นะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเข้าลูกกัน ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาบิ้นมานะคะ จะใช้สีเขียวกับสีเหลืองนะคะ บิ้นเราจะขี้ออกมาให้ได้เยอะๆเลยนะคะ เยอะๆเลย บิ้นนะคะ ขี้ออกมาแล้วเราก็จะลูดนะคะ ให้มันเป็น ให้ ให้เส้นตรง ให้จะให้ตรงขึ้น เรายังไม่ตัดปลายนะคะ เพราะว่าเรายังไม่รู้ว่าเราจะใช้กี่ เพราะว่าน้ำหนักมือแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ เพื่อนๆ อันนี้เราก็จะปล่อยยาวไปเลยนะคะ แต่ให้รูดแบบนี้ก่อน เพราะว่าถ้าไม่รูดแล้วอยู่ในม้วน เราถักไปถักไปอ่ะ บิ้นมันจะม้วน ทำให้เราถักยากนะคะ เดี๋ยวเราสองสีมาประกบกันนะคะ ตัดบิ้นเป็นเส้นตรงแบบนี้นะคะ เส้นตรงเอาเทปใสแปะนะคะ เทปใสแปะนะคะ แล้วก็ตัดส่วนเกินออกนะคะ นี่นะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเข้ามาเข้าลูกทุเรียนนะคะ อันนี้ติดเทปใสเรียบร้อยนะคะ อันนี้เราสอดนะคะ สอดเข้าไป ตัวนี้เราจะเว้นช่องไฟไว้ประมาณ สามจุดห้า เซนนะคะ สามจุดห้า เซน เริ่มเลยนะคะ ปิดนะคะ นี่นะ แล้วก็สอดลวดนะคะ นะคะ ทุกลูกใหญ่นี้เราจะทำทั้งหมด สิบสี่ ชั้นนะคะ ถักทั้งหมด สิบสี่ ชั้นนะคะ สะบัดหนึ่งชั้นแล้วนะคะ ครบหนึ่งชั้นแล้ว เริ่มชั้นที่สอง หนึ่งถึงสอง สองชั้นแรกให้เราถักบินติดลวดก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวจะมีเริ่ม ชั้นที่สามเป็นต้นไปเนี่ยเราจะเริ่มมีช่องไฟนะคะ สองชั้นแล้วนะคะ เริ่มชั้นที่สามเราจะเริ่มมีช่องไฟนะคะ ให้ริบเราจะพับริบบิ้นห่าง ห่างๆกับลวดนิดนึงนะคะ อันนี้ ลูกทุเรียนเราจะได้พองนะคะ เพราะถ้าตัด เพราะถ้าพับ ติดลวดเลยทุกชั้นนะคะ ทุเรียนเขาจะ ไม่ไม่พองนะคะ นี่ค่ะ เราจะเริ่มขยายตัว ตัวลูกแล้วนะคะ ลูกเขาจะเริ่มพองๆนะคะ คอย ดันขึ้นไปนะคะ ไม่ให้เห็นลวดนะคะ ดันให้ไปชิดกัน เราจะพับทั้งหมด สิบสี่ ชั้นนะคะ ลูกใหญ่อาจจะต้องใช้เวลาหน่อยนะคะ ทั้งหมด สิบสี่ ชั้นนะคะ สิบชั้นแล้วนะคะ อีกสี่ชั้น แล้วก็ดึงช่อง ดึง บิ้นลงไป ดันบิ้นลง เราใช้บิ้นเบอร์สองนะคะ ถักไปเรื่อยๆ ชั้นที่สิบสองนะคะ ชั้นที่สิบสาม สิบสี่ เราจะเริ่มให้บิ้นกระชับนะคะ ค่อยๆติดลวดไปนะคะ สิบสาม สิบสี่ จะเริ่มบิ้นจะเริ่มติดลวดแล้วค่ะ เพราะเดี๋ยวเราจะให้ลูกเรียวนะคะ นี่นะคะ ทุเรียนจะได้เรียวเรียวหลกเรียวขึ้นนะคะ นี่ค่ะจะให้ ติดลวดนะคะ ติดลวด แล้วเราก็ ดันบิ้นลงไปนะคะ สิบสามนะคะ ชั้นสุดท้ายแล้วนะคะ ครบแล้วนะคะ สิบสี่ชั้น สอง สี่ หก แปด สิบ สิบสอง สิบสี่ ตัดนะคะ ตัดตัวนี้นะคะ เหมือนเดิม ให้ติดกับลวดไปเลยนะคะ เอาเทปใสแปะนะคะ แปะแบบนี้นะคะ มีส่วนเกินตัดส่วนเกินออกนะคะ ให้ดูสวยนะคะ เรียบร้อยแล้วก็ดึงลงมา แล้วก็จับ ดึง ให้ไม่เห็นสีลวดนะคะ แล้วเราก็ บีบแบบนี้นะคะ อันนี้จะง่ายต่อการ รวบนะคะ แบบนี้นะ ทุกอันเลยนะคะ บิดไปเลย เสร็จแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเรามา นี่นะคะ รวบไปเลยนะคะ แล้วก็ดันตัวนี้หน่อยนะคะ มันเป็นลูก แล้วก็เอาเทปใส่นะคะ พันนะคะ พันนี้นะ นี่นะคะ คราวนี้เราก็จะใส่หลอดนะคะ หลอดเราจะใช้สีอะไรก็ได้นะคะ แล้วแต่เพื่อนๆสะดวก อันนี้เป็นหลอดชาไข่มุกนะคะ จะตัดความยาวอยู่ที่เก้าเซนนะคะ เก้าเซนนะคะ นี่ค่ะใส่มาเลย เราจะใส่ก้านแล้วนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราเอา กาวร้อนนะคะ นั่นเลย แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาหลอดขึ้นไป นะคะ ดันนะคะ ดันเข้ามา ดันแล้วนะคะ คราวนี้เราจะเอา กาวร้อนใส่ใน อันนี้นะคะ ให้มันแน่นยิ่งขึ้น นะคะ นี่ค่ะ นะคะ ประมาณนี้นะคะ คราวนี้ก็จะแน่นแล้ว แต่ถ้าเพื่อนๆกลัวไม่แน่นกลัวหลุดนะคะ นี่นะคะ มาวนตรงนี้ได้อีก มาวนตรงนี้ให้แน่นให้กระชับได้ ให้แน่นขึ้นขึ้น นี่นะคะ รับรองไม่หลุดนี่นะคะ เสร็จแล้ว สวยไหมคะ ทุเรียน อันนี้จะเป็นหนามขึ้นนะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาทำเป็นตัวหนามลงให้นะคะ แล้วคราวนี้ตัวใส่เหรียญใส่อันเนี้ยส่วนใหญ่อะค่ะที่ที่เอาไปใช้โปรยทานกันจะเป็นใส่แบงค์นะคะ อันนี้แบงค์เราจะใส่อย่างนี้ค่ะ ม้วน นี่นะคะ ม้วน แล้วก็ใส่นี่เลยค่ะนี่ปุ๊บ อันนี้มันจะไม่ค่อยหนักใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ที่เจอเขาจะเอาลูกอมอะค่ะยัดใส่ยัดใส่ตรงนี้นะคะ ให้มันมีน้ำหนักเวลาโยนจะได้ไกลๆนะคะ อันนี้ทุเรียนลูกใหญ่นะคะ ยังไงเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ